สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน มื้อนี้ช่างโลดสิพามาชมพิธีขึ้นบ้านใหม่เด้อครับเด้อ ซึ่งก็เป็นบ้านของคุณแม่พรพันธ์ศรีสุราชครับพิกัดก็อยู่บ้านหนองพอกใหญ่ตำบลนาแต้อำเภอคำตะกาจังหวัดสกลนครครับผม ขึ้นบ้านใหม่ใส่หญ้าเต็มมื้อนี้เพิ่นก็จะมีพาข้าวข้าวหวานเนาะครับเนาะแล้วก็จะมีสาด มีเสื่อ มีหมอนมีผ้าห่มนะครับนี่ครับ ผู้ถือนามก็ มีอันนี้เป็น คุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพเพิ่นเลยครับเด้อ ติดตามมาด้วย ญาติพี่น้องต่างๆครับแม่เฒ่าตานาย มีแต่พี่แต่น้องล่ะครับมื้อนี้ บรรยากาศสิเป็นแนวใดนั่นติดตามชมกันเลยครับ เพิ่นก็พากันอุ้มสาดอุ้มหมอนอ่าอุ้มเสื่ออุ้มที่นอนหมอนมุ้งเนาะครับเนาะย่างรอบบ้านหรือว่าเคหสถานที่สิขึ้นสะก่อนครับสามรอบ เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยเป็นสิริมงคลครับผม
รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้ว
เอา ครบแล้ว โอ้
สวัสดีครับ
โว้พากันมาจะไทยก็หลายจะอยู่
โอ้มาคำมาพูดนี่แหละเอ้ย
ย่าเอ้ยพากันมากันกำหัวเฮือนข้าวหัวไม้ พากันเลยหักกว่าตาเขาก็บุมาอะไรเนาะ
มาไก่อยู่หลายโพ
ลืมหลงเลยเยอะหลงเลยเยอะเยอะ
เออ
พากันยางวนเวียนอ้อมหาบกระดอนค้อนกระตาคนทิ้งของมาย่ามหุ่งฟ้ามาแท้จะที่ไหนเด้อันนี้เอ้ย โอ้ยผู้ขานี่มาแต่เมืองมันเมืองกำพ้องเดือนนบุญบุญแล้ว
เราต้มเองเราต้มเอง
มาที่เมืองเมืองข้างสมบูรณ์อดีตแต่ก่อนกี้บอกห่วยขั้นว่าอย่างสั้นขอโทษน้ำเด้อข่อยขอแบงข่อยเว้าเสียงแห้งจะมีความเกียดแค้นขอน้ำเจ้าผู้เที่ยวจร ปากขวอนถามทวนในกระบวนมีหยังแน่หรือมาแว่ผักเล่นแนวใดแม่นบ่มีบ่นอบ่นอ โอ้ยอันย่าเอ้ยก็มีหลายแนวมาตอน
อืม
ผ้าลูกหลามหาบหิวมาพร้อมอยู่สู่อันนั้นแล้ว
อืม
มีบ่สั่นคุบเกิงผาซอเมืองดวงดาวให้ฟ้าบอกไว้ไว้ได้อีหยังหนอมาแท้ โอ้ยได้มาเบิดถูกต้องเห็นลูกท้องมองลูกกลัวแหวนเป็นเพชรปัดหัวขอตัวมาอยู่ไกลสิบ่พอได้แน่บ่น้อโย่คันสิมาวังดีบ่มาให้มาหลายๆก็บ่ว่าเด้ยคันว่าพวกข่อยกาหามาพร้อมแน่บ่น้อ โอ้ยอันยาเอ้ยก็มีบางดีบางด้วยผู้ใดถามเนี่ยเชิงซาอันว่าพวกข่อยกาหามาพร้อมบ่ขาดเขินอันว่าเงินคำแก้วแนวนิ่มผิดน้ำเอก
ยังไปเบิ่งผู้เฒ่านำแน่
เหล็กหลาแหลมมีดผ้าหามาพร้อมส่วนหันแล้ว
ได้แล้วบ่ผู้เฒ่าพุ่น บ่
ห่วยมีบ่สนสร้างมาง้อคุ้ยกล้วยหวานหอมเนื้อกินได้บ่ให้จาเว้านั่น โอ้ยอันยาเอ้ยคันว่าใจประสงค์แล้วมีแนวใดกระส่วนทรงใจประสงค์จอกมาอยู่ใส่เอามาให้ส่วนนั้นแล้วคันว่าสร้างมาง่วงคุ้ย กล้วยหวานหอมเนื้อกินได้นั่นก็ขนมาตอนขนเอาพ่อนมาให้เอามาหาไส้เขามาอยู่มาขอยังอยู่มาขอเปิดประตูปองให้บันไดแก้วอยากขึ้นเบิ่งเด้เออคันสิมาคุณคำเฮียนซ่านพวกหลานลูกอย่าให้มีทุกข์อยากไล่ขอเชิญได้ขึ้นนางเฮียนสันแล้วอ๋ออันหาเอ่ย
อ่า
อาย
สาธุเด้อเจ้าผู้บันไดแก้วเจ้าผู้เที่ยวทางถึงใจมีกำเว้นบาทาตีนนันซุนเจ้า
เออ เออ
ยำยิ่งใส่ขึ้นถูไถเอาตีนไตอย่าให้มีบาปหายน้ำเสียนทางตีนเขาเด้อเจ้าผู้ถูบูนาบุตรตาบุมีพ่อแม่ทั้งสองเป็นผู้เลี้ยงสู่เจ้าจังใหญ่มาเจ้าเด็กหนุ่มน้อยเที่ยวลงขนาดเงินอย่าให้หลงพาดพังอย่าให้หัวแต่ขางขาหันให้เบิ่งเขามีโจรมาเขาของเฮียนหาเจ้าไรให้เจ้าห้องเฮียนเด้อเจ้าของบ้านหันตื่นมาแต่เด้อเด้อเฮ้ออันนี้ เหยียบกันหนึ่งให้เงินหมื่นแลนมาห้อง
เออ
เหยียบกันสองเงินแสนแลนมาเขาเก็บกัน เขาว่าหมดเลย
นุ่มมันนอนนะ
มันมี เอามามี เอาคุณตาด้วย เอามามีบอก
เอาตัวนี้เอาตัวนี้ เอาหมอนเข้ามาหมอนหมอน หมอนมาห้อง
ที่นอนเด้
บอบอบอตัวนี้บอเนาะ ทางนี้กำลังที่เข้าไปเอามาหมอนนะ
งานอยู่ข้างเงื่อนตามมันก่อ คนเท่ากับสองมันเพียงหนึ่งเงินไทยพันโยกเลิกเกือก็เลิกไก่ผู้จนขันย่ำแจ้งในตื่นนอน ท้าวโลสัพพะสัพพโลทุกคนโอ้ยพระมังสี พึ่งพาราสีโตงานหายพยานโลค่าเด้อเก็บของเก็บใจกับหัวผัวฟังทุกคนเด้อสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคไข้ไข้เจ็บจะมาไก่มาสู้เด้ออยู่วันนาสุขะภละโลกาแก่จะมา
สาธุเอาสาธุ
อยู่ดีไม่แห้งก็กัน
ฝันดีบ่
ห้องสีตวงอาใช่
ฝันดีบ่อีพ่อ
เออทางสี
ฝันดีบ่พ่อ
ใช่ เออฟันดีฟันดี
ฝันว่าจังได
ใช่ล่ะใช่ล่ะ เอาไฟผูกแขนมา
ไฟผู้แขนไฟผู้แขน
ไฟผูกแขนอยู่ใช่
เอาไฟผู้แขนมาครับ
ไฟผู้แขนมีบ่ไฟผู้แขน
ไฟผู้แขน
ผูกเจ้าของบ้านเจ้าของนี่
ได้เตรียมบ่ อยู่ในขันหาบ่ขันหาบ่
อยู่ในขันห้าบ่มีบ่มี
บ่มีได้เอาไฟผู้แขนแน่นี่ผู้ใดเตรียมไว้โอ้นี่เด้นี่เด้นี่เด้
โอ้ยเฮ็ดเอา เฮ็ดเอามาผูก เออ
เออ
ผูกใช่ป่ะ
เอาพ่อเอา
ผูกแขนเงี้ยใช่ก็ใช่ ถ้าตกยังหู
ติบข้าวติบข้าวมาเนี่ย
เออ ใช่ล่ะเออเขาจับเขาใช่
อ่ะ ปาก
ครับครับผูกผูกแน่บ่เห็นหู
ให้แน่บ่เห็นหุงเอาอีโพจับ
ผูกให้แน่ก็เออ
เอาเจ้าเว้า
เอา
ผูกเออ
เจ้าเว้า
เจ้าเว้า
เออผูกซะผูกซะสามบันเด้อผูกสามบัน
เว้าแน่ให้พร
เออ
ให้พรให้พร เว้าให้พรลูกหลานแน่
เออว่าให้พ่ออยู่เออต้องว่าเรียนกัน ผูกซะสามบันแล้วก็ได้ ได้หลายไง สาธุโรสัพพทุสัพพโสสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจังไรวิวันไสเยสัพพัสสานังสัพพะลาภังภวันตุเมละคันตุตุละคันตุ รัตมิงพุทธคุณังรัตมิงปัสสเมตังรัตมิงปัสสังฆนังสุภโรภคยังวิวัตเยสัพพทุสัพพโส สัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจังไรวิวันเยสัพพัสสานังสัพพะลาภังภวันตุเมละคันตุละคันตุ รัตมิงพุทธคุณังรัตมิงปัสสเมตังรัตมิงปัสสังฆนังสุภโรภยังวิวันเสเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจังไรวิวันเสเยสัพพะสานังสัพพะลาภังภวันตุเมละคันตุสวัคันตุสัพพวยาวินาสยาวินันตุสัพพยาสัพพทุกขวินาสยาภลันตุสัพพะโรคาวินาสยันตุอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโยจัตตารโร ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
สาธุ สาธุเอานี่นี่นี่ตัวนี้แบบนี้ฮะ ได้อยู่ใช่ไหม
เออ สาธุสาธุสัพพุสัพพุโสสัพพโลกสัพพะไฟไฟเจ็บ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 เอ มิงพุทธคุณังตัสมิงพระธรรมตังตัสมิงพระสังฆานังทุปโรภะยังวิวันเจเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมรกันตุสุรคันตุ รัสมิงพระพุทธานังตัสมิงพระธรรมตังตัสมิงพระสังฆานังทุปโรภะยังวิวันเสเยสัพพทุกสัพพโสสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรภวันเสเย สัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมรกันตุสุรคันตุ รัสมิงพุทธคุณังรัสมิงพระธรรมตังรัสมิงพระสังฆานัง ทุกโรภะยังวิวันเสเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเมรกันตุสุรคันตุ สัพพพยาวินาศยาปริ
ยัดแขนเจ้าเด้อ
อืม
ลูกหลานผูกแขน อีนางยัดอีนางยัด
ยัดหมดเลย
อืม เออให้อยู่ดีมีแห้งเพราะเอออายุมั่นขวัญยืนอยู่กับลูกกับหลานไปเถิงเอิง อืมอืมสาธุ
เฮงๆรวยๆ
แล้วขึ้นบ้านใหม่ให้โชคให้ลาภให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ไปนานๆอยู่กับลูกกับหลานกับพี่กับน้องอย่าได้พึ่งพาอาศัยนะคะมั่งมีสีสุข นะ ยายกับขึ้นใหม่ให้โชคให้ลาภเด้อนางเอ้ย คนรับเงินเงินหมื่นเงินเงินแสนเงินล้าน
โอ
หลายๆ
้
ให้ลูกหลานได้พึ่งพาอาศัยนะลูกเอ้ยเออสาธุสาธุ
เออ
อืมยังโพผู้ให้เฮาบอกเอามาผู้ให้เฮาแน่
นะ
โอ้ยผู้บ่เป็น
ไม่รู้เลย
จ้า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 
โอ้ผู้เขาต้อง
เอาไปข้างนอกเลยไปข้างนอกเลยค่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วไปไปไป
อายุน้ำนองน้ำลงให้อยู่น้ำบันน้ำเมียงน้ำนี่เด้
ไป ได
อ้
ยาย
มาล้างปากประตู
ผู้พ่อผู้มาหา
จ้าจ้าจ้ายาย
เอาอายุมาให้ผู้ละสิบวัน วันของผีปีของมนุษย์ เออ
สาธุสาธุสาธุ สาธุจะไปกินข้างนอกหรือจะไป
นั่งนำมือ
เอาเอาเก้าอี้มาได้ไหมจ๊ะเก้าอี้มานั่งเออได้ได้ บ่เอามาก็ได้ถ้าไม่ได้ เอาไว้ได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 ้
โอ้ ไอ้คือเห็ดขาดีๆ ไอ้คือเห็ดขาดี มันทางนี้เบิดละครับตรงห้องนี่นะ เห็นดีลุงใหญ่เพิ่น เพิ่นเนี่ยเพิ่นสิหนีเนาะว่าซั่น เออลุงสะเพิ่นสิหนีแล้ว
ลูกชายนะ
อืม
ตามผมนะ
คุณเดปานสิเป็นจัดการได้แท้เนาะ
เออ
อ่าถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งป้า
คือสิเว้าสำบาย
<laughs>
เพราะว่าหยัง
อืม
คือที่อาศัยเขาบ่ได้หรอกนะคุณเล็กน้อยคู่มือนี่ก็ได้
พอเสร็จพิธีผูกข้อต่อแขนให้คุณแม่คุณพ่อเจ้าภาพเพิ่นแล้วเรียบร้อยกะ เพิ่นก็เชิญแขกเชิญอ่าผู้ที่มาร่วมงานมากินข้าวกินน้ำร่วมกันครับบัดนี้ก็เป็นอันเสร็จสรรพพิธีครับ กับข้าวกับปลามื้อนี้ก็โอ้อุดมสมบูรณ์อยู่ได้ครับ อ่าก็ต้องขอขอบคุณอ่าพ่อครัวแม่ครัวทั้งหลายเนาะที่มาซอยการซอยงานให้สำเร็จลุล่วงไปในมื้อนี้ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปใหม่มื้อหน้าในเวลาเดียวกันนี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ